สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่นะคะยึดถือเป็นแบบตะวันตกนะคะ วันที่นะคะอยู่ที่ใต้ description นะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะว่าวันที่นะคะวันไหนถึงวันไหนนะคะ ส่วนท่านใดที่ยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นราศีลัคนา ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์หรือดาวจันทร์นะคะ สามารถรับชมคลิปเป็นแบบ สิบสอง ราศีที่เป็นแบบความรักของช่องหมอแจนได้นะคะ นะคะ ขอพลังงานดีๆนะคะ เช็คพลังงานความรักนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกนิดหนึ่งนะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ตัวตนของคุณ คนที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เป็น energy แบบไหน สถานการณ์ที่คุณกำลังจะพบเจอในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ท่านใดที่อยากได้คำตอบเป็นของท่านเองนะคะ กรุณาติดต่อดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะว่า ขอดูพลังงานตัวตนของนะคะ คุณก่อนนะ ในเดือนนี้นะคะ พวกคุณนะคะ energy เป็นประมาณไหนนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ มาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Wow Knight of Pentacles นะคะ เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณจะมี energy ที่มีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตนเองนะคะ เขาเรียกว่านะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่านะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวคุณเนี่ยนะคะจะไม่เร่งรีบ มีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ มีความมั่นคงทางด้านพลังงานนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง จิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีการมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณนะคะ กับใครคนนั้นอาจจะมองถึงในอนาคตด้วยกันนะคะ อาจจะแบบว่า เก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อจะแต่งงานหรือรอคอยความรักที่จะให้มันพัฒนาไปนะคะ ตอนนี้ในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ รู้สึกว่าเป็น energy ที่นิ่งมากๆนะคะ มีความมั่นคงต่อใจตัวเอง เป็นพลังงานธาตุดินนะคะ แสดงว่าทำไมคะ ตัวตนของคุณมีความ เอ่อ มีความมั่นคงทางทรัพย์สินเงินทอง บริบูรณ์พูนสุขหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะโชคดีเกี่ยวกับด้านการเงินทองก็ได้นะ ส่วนตัวตนของตนเองนะคะ ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกของความเซนซิทีฟนะคะ มีอารมณ์ของเป็นธาตุดินเป็นความหนักแน่นนะคะ เอาละค่ะนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะหรือโอกาสใหม่ๆนะคะตัวคุณนะบอกว่านะคะมองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะอาจจะเปิดโอกาสนะคะหรือคุณกำลังดีลกับใครสักคนหนึ่งที่ทำไมคะมายื่นไมตรีให้คุณอืมนะคะ เปิดโอกาสให้ตนเองนะคะเปิดโอกาสให้ตนเองพบเจอสิ่งอะไรใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆที่อาจจะกำลังเริ่มต้นมีความรักมีความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีมานะคะที่นะจะดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูกันไปในอนาคตนะคะอืมนะคะคุณใจเย็นนะชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเขาบอกว่านะพลังงานนะอืมนะตัวคุณเนี่ยนะคะ มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่ารู้ทันเกมอ่ารู้ทันเกมของของใครของใครก็แล้วแต่ที่นะเอออยู่ในความสัมพันธ์นะเออจะบอกว่าคุณเป็นคนชาญฉลาดก็ได้มองเกมออกเออมองเกมทะลุแหละว่าใครจะเข้ามาในลักษณะไหน ใครที่มาแบบเออจริงจังกับฉันไหมเออนะคะคุณจะนิ่งดูรอดูสถานการณ์ว่าคนไหนนะจะให้ความจริงจังชัดเจนนะคะอืม ว้าว อืมนะคะแสดงว่ามีแนวโน้มที่นะคะผลกระทบคืออะไรตัวคุณน่าจะนิ่งรอดูใจใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะหรือคนคนนั้นอาจจะเข้ามาเอ่อ คนที่มาชอบคุณอ่ะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็ได้แต่ทำไมคะคุณอ่ะรอเห็นไหมคุณไม่รีบเดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงให้มันตรงนะคะจะได้ดูสบายสบายตา แต่ตัวคุณนะคะไม่รีบอืมไม่รีบตัดสินใจนะว่าฉันจะเลือกใครอะไรแบบนี้นะคะอืมนะเพราะทำไมคะคุณอะมั่นคงกับตัวเองมองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองแล้วก็ถ้าใครที่เข้ามานะคะไม่จริงจังหรือไม่ชัดเจนเนี่ยเวลาก็จะเป็นตัวพิสูจน์เพราะคุณนะคะจะนิ่งดูนะนิ่งดูอ่าใจเย็นรอรอดูสถานการณ์นิ่งรอดูด้วยนะคะ ความคิดเออสติปัญญาอันชาญฉลาดของคุณอืมนะคะใจแข็งด้วยนะคะเออไม่รับรักใครง่ายๆด้วยเพราะทำไมคะบางครั้ง คนคนนี้นะที่เข้ามามอบโอกาสหรือมอบความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะแบบพูดตรงนะคะอืมพลังงานที่แฝงออกมาคือคุณน่ะต้องการได้คนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆอ่านะคะเป็นเนื้อคู่จริงๆถ้ามาเล่นๆเนี่ยนะคุณไม่เอาอืมคุณไม่เอานะสิ่งที่คุณต้องการความจริงจังชัดเจนเป็นเนื้อคู่จริงๆคุณใจเย็นรอคอยและคุณก็ดู ดูพวกเขาเหล่านั้นที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะนะในเดือนพฤษภาคมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าขอดูสถานการณ์นะคะ คนคนนั้นน่ะเออใคร ราศีอะไรนะคะแล้วก็เขารู้สึกอะไรยังไงนะคะคนที่มาเกี่ยวพันกับคุณนะคะมีเยอะไหมหรือเขาคนนั้นรู้สึกอะไรกับคุณหรือสถานการณ์คนที่เข้ามามันเป็นแบบไหนนะคะมาดูกันนะ ตัวตนของเขาอืมหรือ energy ของเขาหรืออะไรก็ได้นะคะอืมอ่านั่นไง Five of Swords นะอ่า แปดดาบ สเต็ง อืม เจ็ดถ้วย เขานะอืม The Star นะคะ เขาบอกว่าตัวเขานะจริงๆอ่ะนะอืม คุณนิ่งนะคะเขาบอกว่าคุณอ่ะนิ่งเกินนะคะจนเขาอ่ะบางครั้งนะอยากจะแบบมันเหมือนเขาอ่ะก็หาทางออกไม่เจอนะคะไม่แน่ใจว่าคุณอ่ะจะเลือกเขาหรือเปล่า อืมนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณอ่ะจะเลือกเขาไหมบางครั้งนะคะเขาเหมือนแบบ อยากยอมแพ้จากตรงนี้อยากถอดใจไม่อยากแบบไม่อยากจะไปต่อแล้ว อืมไม่อยากจะไปต่อหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ตัวคุณก็น่าจะมีคำพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือเหมือนให้ความหวังเขาอะเออให้ความหวังเขาว่าเออรอดูดูไปก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะเออนะคะอาจจะบอกว่าดูกันไปก่อนใช้เวลาในการตัดสินใจนะคะแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว มันอาจจะเป็น energy พลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในระหว่างขั้นตอนพูดคุยนะคะตัวเลือกนะคะหรือทางเลือกอะไรแบบนี้นะคะเขารู้สึกเหมือนบางทีเขาอาจแบบอยากยอมแพ้ไปนะว่าเออทำไมคุณแบบดูเหมือนน่าจะไม่มีใจดูเหมือนใจแข็ง นะคะเออนะคะดูเหมือนใจแข็งเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะอืมเขาบอกว่านะคะ เอ่อพลังงาน energy เนี่ยนะคะมันเหมือนว่าถึงแม้อยู่ห่างไกลนะคะแต่ตัวเขาอะ การติดต่อสื่อสารหรือตอนที่คุณพูดคุยกับเขาเนี่ยนะคะเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะยังไม่ได้ออกไปไหนหรอกเหมือนแบบบางทีเขาอาจจะเหมือนแบบอยากจะถอดใจไปแต่คุณอ่ะก็อาจจะพูดกับเขาแล้วบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกการพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่พัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่ามีการที่อยู่ห่างไกลกันหรือให้ดูดูกันไปก่อนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอาจจะมีคำพูดของคุณที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า โอเคยังยินดียังยินดีรอคอยถึงแม้คุณจะดูเหมือนใจเย็นดูเหมือนแบบว่าเอ้ยเออใจแข็งเหลือเกินดูเหมือนจะปฏิเสธเขาไกลๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคุณเข้าใจใช้คำพูดกับผู้คนที่เข้ามาหาคุณนะคะชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนพฤษภาคมนะนะคะเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนว่าตัวคุณนะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะพลังงานไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาเป็นคนเหมือนว่าที่เขาเคยฝันไว้ เป็นพลังงาน energy ตรงใจที่เขาคิดเขาวาดฝันไว้หรือในจินตนาการของเขาอะไรก็แล้วแต่นะคะอืมเขามีความรู้สึกถึงคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า สถานการณ์ความรักนะคะในเดือนพฤษภาคมนะ พลังงานไพ่ The Death นะ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่ไม่ดีหรือการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืมนะคะ นะจะจบสิ้นไปจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อืมคุณอาจจะได้ตัดสินใจนะคะ เริ่มต้นหรืออ่าได้ตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ The Hierophant นะคะ โดยที่ทำไมคะ คนคนนี้คุณอาจจะคบมาตั้งนานแล้ว หรือเขาก็อาจจะตัดสินใจนะคะ เลือกคุณก็ได้ คือจบสิ้นการความอยู่ห่างไกล จบสิ้นการที่คุยคุยหรือดูดูกันอยู่ หรือคุณได้ตัดสินใจนะคะ หรือเขาได้ตัดสินใจนะ เลือกคุณ อืมนะคะ พลังงานของการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่นะคะมีศีลเสมอกันกับเรานะคะ คนที่ดูใจกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ คนที่วางแผนการที่ว่าในอนาคตเราจะแต่งงานกันอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง พลังงานของไพ่เป็นการดูแบบ general reading นะคะ เป็นแบบภาพรวมทั่วไปเนี่ยนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ก็ได้นะคะ เหมือนแบบโอเค สมมุติว่าถ้าเรารอใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะนานแล้วนะคะ อาจจะรอเรียนจบรอทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่เรานะคะ อืม วันที่เราได้รับความสำเร็จ วันที่เราได้คำตอบ หรือเราอาจจะให้คำตอบใครบางคนที่เราตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเลือกเขาหรือเธอคนนี้ที่จะเป็นรักแท้ของฉัน มันเหมือนมีการตัดสินใจนะคะ และคุณก็จะทำไมคะ คุณก็จะมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้ และคุณก็จะใจแข็งพอกับคนที่คุณไม่เอานะคะ เออ คุณจะแบบห้ามไม้เท้า คือแบบว่าจัดการออกไปได้นะคะ จัดการด้วย <laughs> ด้วยคำพูดที่ เออ เขาเรียกว่าอะไร เคลียร์ทุกปัญหา เออ เออ เคลียร์ เคลียร์ทุกปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเคลียร์กับ คนของคุณที่จะจริงจัง หรือเคลียร์ปัญหากับคนที่คุณน่ะไม่เอาแล้ว หรือจะเคลียร์ปัญหากับคนที่ เอ่อ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นรู้สึกไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตอบสนอง เอ่อ ไม่ตอบสนองใน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะเคลียร์ เอ่อ เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เคลียร์ energy นะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะ อืม นะคะ ก็บอกว่านะ พลังงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่านะ คนไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามันเครียดเนี่ยนะคะ ชาว อืม นะคะชาวพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อิทธิพลแฝง คือคนไหนที่เครียดเนี่ย คุณจะตัดออกจากชีวิต หรือคนไหนที่ทำตัวมีปัญหาเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะตัดออกไปนะคะ เพื่อทำไมคะ เพื่อให้คุณเนี่ยนะ จิตใจสงบ อืม นะคะ มีความสุข อืม นะคะ อยู่กับ energy พลังงานที่ดีๆ พลังงานที่เป็นคนที่เข้ามาถ้ามีความวุ่นวายเยอะหรือปัญหาเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณตั้งกฎกติกาไว้นะคะเออ นะคะ คุณจะเคลียร์ทิ้งหมดนะคะ อืม คนไหนที่เหมือนว่าให้ความหวังด้วยความลมๆแล้งๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็น energy ที่สลับกันว่าให้ฉันรอนานแล้วนะคะ หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวคุณนะคะจะตัดสินใจ เออคุณจะใจแข็งไม่ใจอ่อนนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ พลังงานนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า อืม คุณไม่รีบนะคะ คุณบอกว่าคุณไม่รีบ อืม นะคะ ชาวพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ทีนี้มาดูสถานการณ์ของฝั่งเขาบ้าง สถานการณ์ของฝั่งเขาคนที่ดิวๆกับคุณอยู่ คนที่มีอิทธิพลสำหรับคุณอยู่นะ มาดูซิ อืม เขาบอกว่าเนี่ยเขาเสียใจ เออ ในอดีตเขาเสียใจ อาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำอะไรก็ได้นะคะ ของตัวคุณก็ได้ เขาเสียใจ เขามีความรักให้คุณ เขานะคะ อยากเป็นคนคนนั้นนะคะ เป็น เอ่อ สามี เป็นผู้นำคุณ เป็นคนที่คุณนะคะ เลือก เออ อยากเป็นคนที่คุณเลือก เป็นคน เป็นคนที่หนึ่งในใจของคุณล่ะคะ นะ Emperor ก็คือสามี อ่า นะ หรือเป็นคนสำคัญนะคะ เป็นคนสำคัญ อยากดูแลปกป้องคุ้มครอง หรืออยากให้คุณนะ เขาคิดว่าอยากให้คุณนะเลือกเขา อืม แต่เขาก็เสียใจนะ แต่ถามว่าเขายังมีความรักไหมต่อคุณไหม ยังมีความรักอยู่นะคะ เรามาดูความคิดของเขาต่อไป เขาบอกว่าเขาอะพยายามจะไม่ทำตัวแบบว่า เออ เขาพยายามจะทำตัวเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เขาไม่ เขาไม่อยากจะวุ่นวายกับคุณมาก เหมือนเขาจะไม่งี่เง่าเอาง่ายๆแหละนะ อืมเขาบอกว่าเขาพยายามอยากจะทำตัวที่เป็นผู้ใหญ่ให้คุณนะ แต่ได้ตัดสินใจเลือกเขา อืม นะคะ เขาพยายามจะใจเย็นหรือ เอ่อ โอเค หมายถึงว่าถ้าคุณยังจะใจเย็นในการคบหาดูใจหรือพิสูจน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็จะไม่วุ่นวายหรือไม่เอาแต่ใจตัวเอง หรือไม่ชอบควบคุม control หรือบงการคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ เออ เหมือนแบบ เออ เขาจะยอมนะคะ เออ นะคะไพ่ The Chariot นะคะ เขาบอกว่าจริงๆ เขาถึงแม้จะแบบว่าไม่ได้พูดอะไรในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะ ถึงเขาดูเหมือนแบบ เออมันเหมือนแบบเขาอาจจะกำลังคิดอะไรในใจที่มันเหมือนแบบวางแผนการเดินทางก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติคนนี้อาจจะวางแผนการเดินทางที่จะเดินทางมาหาคุณ หรือการติดต่อสื่อสาร หรือกำลังทำงานหนักนะคะ เพื่อนะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ สร้างฐานะ อืม เพื่อให้มันดูแบบทำไมคะ อืม มีความมั่นคง อืม มีความแบบ มีความมั่นคง มีการดูแลอะไรได้ในอนาคตนะคะ ด้านทรัพย์สินเงินทอง มีความเป็นผู้นำ หรือจะทำให้คุณแบบทำไมคะ สุขสบายนะคะ The Lover นะคะ เขานะ ยังมีความรัก เขาบอกว่าถึงแม้ตัวเขาบางครั้ง หรือตัวคุณบางครั้ง ถ้าไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารแบบสวีทสวีทเหมือนที่เคยเป็นนะคะก็ให้รู้ไว้ว่าเขาก็ยังมีความรักถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ อืม นะคะ เขาเสียใจบางครั้งอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบบ้างานเกินไป หรือมุ่งมั่นเกี่ยวกับงานเกินไป หรือมันอาจจะมี energy ที่ อะไรบางอย่างที่เขาอาจจะเหมือนแบบเอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเดือนเนี้ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณนิ่งอ่ะเออคุณนิ่งอ่ะนิ่งแบบนิ่งแบบนิ่งกว่าปกตินะคะเขาเลยรู้สึกเหมือนว่าแสดงว่าในอดีตพูดอะไรไม่ดีต่อกันหรือเปล่านะคะอืมนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่ามันยังเป็นความรักอยู่นะอืมเขายังรักคุณเขายังรักคุณอยู่นะคะถึงแม้จะดูเหมือนว่าบางทีเขาอาจจะดูเหมือนแบบเอาแต่ใจตัวเองหรือเป็นคนที่ทำงานเยอะไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่นะเขาบอกว่าก็คือเขาอยากจะแบบทำตัวแบบความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะบางครั้งอาจจะแบบไม่ได้พูดจาหวานๆอะไรบ้างนะคะหรือในอดีตถ้าเขาพูดจาอะไรไม่ดีเนี่ยนะเขาก็รู้สึกเหมือนว่าเขาเสียใจ นะเขาเสียใจนะคะตรงนั้นนะ เอาละค่ะทีนี้ถ้าถามว่าสถานการณ์เขาเนี่ยนะคะเขานะอดทนแล้วก็มุ่งมั่นเพื่อนะคะเพื่อจะเป็น เพื่อจะเป็นคนนั้นของคุณให้ได้อะอืม Emperor นะคะ บอกว่าไม่อยากจะเอาใจใจตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากจะใจร้อนไม่อยากอารมณ์ร้อนนะคะอยากจะนิ่งหรือไม่อยากจะพูดจาไม่ดีอีกนะคะก็ยังมีความรักอยู่มันเหมือนเขาอาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้บางครั้งแสดงว่าในอดีตมันมีการที่ ความต้องการหรืออะไรสองคนคุณกับเขาอาจจะไม่ตรงกันก็ได้หรือเขาอาจจะพูดอะไรไม่ดีหรือ อาจจะ ทำอะไรให้คุณน้อยใจอืมทำให้คุณดูนิ่งๆก็ได้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า อืม ไพ่นะคะอยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อืมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะและเขานะก็กำลังง้อคุณหรือเขาจะส่งคำพูดคำจามาง้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเออคุณดูเหมือนนิ่งคุณดูเหมือนโกรธหรือเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขานะคะคุณนะคะใจแข็งนะเขาอยากมันเหมือนว่าเขาอยากให้คุณให้อภัยเออให้อภัยนะคะอืมจะมีการส่งข้อความมาเขาบอกว่าให้อภัยได้ไหมอย่าใจแข็งเลยนะคะคุณไม่พอใจอะไรหรอก็พูดตรงๆอย่านิ่งอย่าเงียบเนี่ยเดือนนี้มันเหมือนเขาเป็นการที่เหมือนเขางอนง้อคุณนะเออเขายังอยากแบบให้คุณเลือกเขาอยู่อ่ะอืมคุณดูเหมือนนิ่งเฉยกลับมารักตัวเองแล้วก็เย็นชาหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเดือน <laughs> ราศีพิจิกนะคะดูคุณเป็นพลังงานนิ่งๆอ่ะเออเหมือนแบบว่าใจแข็งอืมเขาแบบพยายามง้อคุณนะคะเออส่งข้อความข่าวสารมาง้อนะคะอืมมีการไม่มีมีความไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูซิว่า The Tower นี่คืออะไรนะคะในอดีตเดี๋ยวขอย้อนไปดูนิดนึงนะ The Tower คืออะไรคะ โอ้ เสียใจนะ ห้าถ้วย Justice อืม คือมันเหมือนว่าเอกสารกฎหมายหรือการตัดสินใจหรือการให้ที่ได้รับไม่เท่าเทียมกัน ความรักความรู้สึกที่มอบให้กัน หรือมันเป็นความนิ่งเงียบหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ อืม ถ้าเขาเคยส่งเงินให้คุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม มันเหมือนแบบว่าไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารนิ่งเงียบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่มันเป็นเหมือนปัญหา อืม จะบอกว่าเล็กๆไหมหรือถ้าเป็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คบหรืออยู่ด้วยกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นเหมือนใครบางคนหรือคนของคุณเนี่ยเอาเงินไปนอกลู่นอกทางกินเหล้าอะไรแบบนี้เมายาอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบเนี้ย เออ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เออ เฉพาะถ้าเกิดว่าความรักนั้นเป็นคนไทยกับคนไทยด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ Tower เนี่ย คือมันเหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนี้แหละ อืม นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่ออะไรบางอย่างที่เหมือนว่าเขาทำไม่ถูกใจอย่างเงี้ย เขาเสีย เอ่อ ตัวคุณพิจิกก็เสียใจนะคะ อืม นะคะ เหมือนแบบว่า เอ้ย เอาเงินที่จะเก็บ เอ่อ ไว้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอนาคตอ่ะ ก็คือเอาไปกินเหล้าหรืออะไรประมาณนี้ เพราะไพ่มันเหมือนแบบเนี้ย เมาเหล้ากินเหล้าเอาเงินเนี่ยนะคะไปก็เสียใจหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลก็คือเหมือนว่าเอ่อขาดการดูแลเอาใจใส่นะคะ อืม มีการนิ่งเงียบ แต่มันก็คงเป็นปัญหาที่แบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ขอดูสถานการณ์เนาะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ตัวเขานะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะง้อคุณหรือในระยะเวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียว หรือเขายังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับคุณใดๆก็แล้วแต่นะคะ ยังมีการระลึกนึกถึงของกันและกันนะคะ อืม เขาบอกว่าเวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆ หรือคุณไม่ตอบข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนว่าเขาก็ตกผลึกนะคะ ว่าเขาก็ได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาก็เหงา มีความรู้สึกนึกถึงคุณ ให้อภัยเขาได้ไหมนะคะ เนี่ยเขาเนี่ยนะคะ เป็นความอยากของเขาแหละเนี่ยนะคะ เดวิลเนี่ย กิเลสตัณหา หรือเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจคุณนะคะ อืม นะคะ เนี่ยนะ เพราะว่าคุณอ่ะ เขายังไม่สามารถลืมคุณได้หรอก หรือยังไม่สามารถตัดคุณออกไปจากในในใจหรือในความรู้สึกหรอกนะคะ เนี่ย เดวิลเนี่ยนะคะ อืม นะคะ เดวิลก็คืออาจจะมีการทำอะไรที่คุณไม่พอใจนั่นแหละนะคะ เออ กินเหล้านี่ก็เดวิลได้นะคะ นะ แต่เขารู้สึกเหมือนว่ายังไม่สามารถเอาคุณออกจากความรู้สึกได้ เออ ให้อภัยได้ไหม เออ อะไรประมาณนี้แหละนะคะ อืม ในความเป็นจริง เขายังรักคุณอยู่มาก เออ King of Cup ก็มานะ อืม อืม The Moon The Moon อิทธิพลแฝงเร้นก็คือ สมมุติว่า <laughs> เอาเงินไปนอกบ้านหรือไปเที่ยวนอกบ้านหรือเอาเงินไปกินเหล้าหรืออะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดชาวพิจิกบางคน ถ้าเกิดว่าแฟนคุณเจอกับคุณแบบนี้หรืออยู่ด้วยกันแล้วหรืออิทธิพลแบบนี้ก็คือเหมือนแบบเขาทำอะไรไม่บอกเราอะ The Moon คือรับลวงพราง โอเคไหมเออรับลวงพรางนะคะ เออรับลวงพรางนะ น่าจะเกี่ยวกับเงิน น่าจะเกี่ยวกับอะไรที่ทำให้คุณไม่พอใจอะมันทำให้เลย มันก็ทำให้เลย มันทำให้คุณนิ่งอะนะคะ อาจจะเป็นเงินก็ได้นะคะ ที่เก็บด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้นะ อืม ถ้าถามว่าสถานการณ์นี้มันยังจบหรือยัง อืม ยังไม่ได้จบหรอกในเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะ อืม อย่างเดือนพฤษภาคมเนี่ย ยังมีความรู้สึกถึงกันแหละนะคะ อืม ยังมีความรู้สึกถึงกันอยู่นะคะไพ่อยากบอกอะไร ชาวพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนากันมานะ แต่ตอนนี้คุณนิ่งมากเลย คุณบอกว่า โอเค เข้าใจแหละ อาจจะดูใจกันมาในระยะหนึ่ง หรือบางใครบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งระหองระแหงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ คุณพยายามหลับตาข้างหนึ่งเหมือนนิ่งอ่ะ เออ ความรักของคุณนะ ไพ่ถ้วยมันขึ้นแบบ เออ ยังมีความรักอยู่แหละ แต่ฉันขี้เกียจรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแหละ เดือนนี้ขอแบบอยู่เงียบๆก่อนได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ อืม ให้เวลานะ เออ เขาบอกว่านะคะ คือมันเหมือนว่าไพ่อยากจะบอกว่าในอดีตอะ ตอนที่คุณรู้จักกับเขาอะ เขาก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ เออ นะคะ เออ นะคะ วันเวลาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอก แบบว่า <laughs> จะเปลี่ยนให้เขาเป็นคนเขาเรียกอะไรนะ จะเปลี่ยนให้เขาแบบเป็นคนดีโดยที่เราจะเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก เราต้องยอมรับว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครบางคนที่ชอบเข้าสังคมเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้ามีผลกระทบอิทธิพลต่อเรื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว คุณก็ต้องรู้สิ คุณก็ต้องยอมรับใช่ไหม เออ คุณต้องยอมรับแหละว่า คนคนนี้คือชอบแบบสังคมมีคนห้อมล้อมหรือชอบแบบมีเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ อืม เดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรแบบนี้ วันเวลามันไม่ทำให้ใครเปลี่ยนไปหรอกเนี่ยเห็นไหมคะ judgment นะ อืม เนี่ยนะคะ นอกจากว่ายอมรับ อ่า ยอมรับมัน เอ่อ ไพ่บอกแบบนี้นะ คุณพิจิกนะคะ ถ้าใครบางคนที่มีความรักความสัมพันธ์และอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วแฟนคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นสไตล์เนี้ย หรือเป็นอะไรแบบเนี้ย เออค่ะนะคะ อืม นะ ไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าไพ่อันนี้มัน บอกว่านะ ตัวตนของเขาก่อนเป็นนะ คุณคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่น สมมติว่าถ้าคุณคบกับใครต่างชาติสักคนหนึ่ง แล้วเขาเป็นคนที่บ้าทำงานมาก ไม่สวีท หรือบางครั้งก็ลืมดูแลเอาใจใส่คุณอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ หรือบอกว่าเหมือนว่าจะมาก็ยังไม่ได้มาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เขาเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างนี้แล้ว หรือถ้าคนไทยกับคนไทยอยู่ด้วยกันนะคะ สามีคุณหรือภรรยาคุณก็เป็นคนแบบอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เออ นะคะ แบบชอบซื้อชอบซื้อของก็ได้ถ้าผู้ชายก็คือแฟนชอบซื้อของเอาเงินไปช้อปปิ้งไอ้นู่นไอ้นี่หรืออะไรก็แล้วแต่ออนไลน์หรือเนี่ยนะคะเมากินเหล้าเมาเอาเงินตรงนี้ที่จะเก็บออมเอาไปกินอย่างเงี้ยไปกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเอาเงินไปกินเหล้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือมันขึ้นแบบนั้นจริงอ่ะเห็นไหมคะไพ่เหรียญเนี่ยเด็กเหรียญแล้วก็จัสติสเนี่ยเมาเนี่ยเห็นไหมคะ energy ที่ขึ้นก็คือปัจจุบันคือ Devil เห็นไหมคะกินเหล้าเมายาอืมนะคะเขาเป็นอย่างนี้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะ <laughs> ก็ยอมรับสถานการณ์ไปนะอืมนะคะชาวพิจิกนะคะยังไม่ได้เลิกกันหรอก <laughs> นะคะอืมนะก็อย่างไรก็ <laughs> ประนีประนอมกันแล้วกันเนาะนะค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์ใจแล้วกันนะคะแต่ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะส่วนใครบางคนที่นะคะยังโสดอยู่ ตัวคุณนะคะก็ไม่ได้รีบนะอืมอาจจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาแต่ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาไม่ถูกใจเนี่ยนะคุณก็ทำไมคะคุณก็จะมีคำพูดที่แบบว่าให้คนคนนั้นเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรไปจากคุณอืมนะคะไปจากคุณแบบ พูดแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้คุณแหละอืมนะเพราะตัวคุณอยากได้คนที่จริงๆจังๆชัดเจนแล้วก็เป็นคู่จริงๆแล้วก็มองที่จะมองเห็นไปในอนาคตด้วยกันนานๆ เงินและงานนะคะอืมนะเก็บเงินแต่งงานด้วยกันไปในอนาคตได้ความชัดเจนไม่เอาคนที่แบบว่าความสัมพันธ์คุยแบบเล่นๆอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้สึกเหมือนแบบอยากอยู่เงียบๆปลีกวิเวกสันโดษก็ได้สำหรับคนที่โสดมากๆหรืออะไรแบบนี้แต่สำหรับคนที่อยู่ไกลหรือมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะอืมนะคะยอมรับไพ่บอกว่าต้องยอมรับว่าในตัวตนเขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเราจะไปเปลี่ยนเขาได้หรอนะคะต้องยอมรับสถานการณ์เดียวโอเคไหมนะคุณพิจิกนะคะอืมนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าราศีอะไรบ้างคะ อืมราศีอะไรบ้าง ราศีอะไรของเขาบ้างที่มีอิทธิพลสำหรับชาวพิจิก ราศีกัน ราศีกรกฎ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะอืม ชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะอืมนะ อ่าวันที่หกเดือนหกวันที่สี่หรือวันที่ยี่สิบสี่นะคะน่าจะประมาณนี้นะคะ นะคะท่านใดที่อยากได้คำตอบความรักเป็นของคุณเองแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวไปพูดคุยกับหมอแจนได้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรืออยากได้นะคะเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินโชคลาภหรือจะเข้าแอปหาคู่ความรักต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดเลขมงคลไปแล้วก็หรือนะจะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถจัดเลขมงคลเสริมดวงได้นะคะการเงินการงานเนี่ยค่ะจะดีขึ้นก่อนเลยนะคะความรักบางครั้งเราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่นะคะมาทุ่มเทความรักให้เราเป็นสายเปย์มา support ดูแลเราเป็นมาอุปถัมภ์เราก็ได้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไปดูรีวิวในช่องชุมชนได้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปหมอแจนเยอะๆนะคะ เดือนนี้หมอแจนพิเศษทำเป็น สิบสอง ราศีให้เลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วย คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ